ตอนนี้นะคะ ช่างตั้มก็เทปูนนะคะเนาะ
ลุงมนไปทางน่ะ
จอดไปทั้งก็จอดท้ายคลิป
ค่ะเอฟ ซี ถ้าแอดไม่ได้อ่านก็ไม่เป็นไรนะ
ดูกลัวบ้านปิว
จอดท้ายคลิปบักคืออ้อคืออ้อ
อืม
ท้ายท้ายคลิปแล้วก็ หลานโทรหาว่าไอ้ มีงานอยู่วัด แต่ก็พอดีขึ้นมาเรียกมาหาหลาน
ตามเลยครับกู
ผมมาอยู่
เอานี่เขา
เอามา
ไหนนาฬิกาผม
อืมไหนนาฬิกากัปตันบอกว่าข้อมือว่างเรากัปตัน
อืม ไหนนาฬิกา
เขาจะให้เรากรุงเทพ
เอา ผมก็นึกว่าจะเอามาให้
เขาให้เรากรุงเทพ
ใครเหรอ
นาฬิกาไง
ใครไปเอา
ก็มันนาฬิกาไง
หืม
นาฬิกา
ใคร
ใครให้ไปเอา
ก็นาฬิกาไง
คือใครนาฬิกา
มันคือนาฬิกา
โอ้คนซื้อนาฬิกาให้ไปเอานาฬิกา
เออใครเนี่ยคุณชื่อนาฬิกา
นาฬิกาเดินหน้าเสมอ บอก
นาฬิกาเรื่องละร้อยกว่าบาท
ไปเอาหกโมงเย็น
แต่มันรถไปสามพัน คุ้ม
โอ้ยไม่
จะใช้น้ำเยอะไหมจะใช้น้ำเยอะพี่จะเอาถังนั้นมารองแล้ว
คอนโดอยู่ริม ริม
เราไปเรื่อยว่าไปเรื่อยว่าไปเรื่อยแล้ว
อยู่ริมนี่เลยนะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
คอนโดอยู่ริมตลิ่ง ว่าไปเรื่อยแล้ว
เออ
เมื่อวะเมื่อคืนน่ะที่เขาเม้นมาว่ามาต่อยถูกจอกไข่แดง คุณคุณดีวายคุณน้ำตาเปรี้ยวโอ้ยด่ามันจน ยิ่งกว่าแม่อีกเด้อ
เอาไปไหน
จะโทรหาลุงอยู่เอาผมยังเงียบกันนะ
นาฬิกา
มันบอกว่า
เอ้ยไปหา
แม่ก็ถามว่ามันคุยนอกรอบกันนี่แกอะไรเปล่า ไม่ได้คุย ไม่คุย
ต่างต่างคนอยากต่างอยากรู้ว่าเป็นใคร
แม่ก็รู้แล้ว
ใครบอก ใครรู้เลย
บอกมา
มันก็รู้หมดนะมัน
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยงงอยู่คนเดียว ผมนึกว่าลุงหมอซื้อนาฬิกา ถามนิดนึงเลย
นะมีการทักมาลุงมนจะไปเล่าอะไรให้ให้กัปตันฟัง
ใช่หรอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เก้าพร้อมหรือยัง จะไปเลี้ยงหมูกระทะ ลุงโมนจะกินไหม เก้าเหลือง
เรื่อง มันอยู่วันเกิด
เกิดเมื่อ
ยืมลุงมนก่อนไง
ไม่ออก
ดูว่าไปซื้อนาฬิกาแล้ว
ให้ไปเอาเอา โอ้ยรับรองให้เปิดริมเจ้าพระยาเลย
คืออะไรนาฬิกา
เหรอ นาฬิกา
โอ้
<laughs>
คุณสนธยามาเป็นกำลังใจให้แล้วจ้าแอดเฟื่องบุญชูค่ะ
นาฬิกาไม่เอานาฬิกา
คุณสนธยานี่นะคะ ขอบคุณหัวใจพลังบวกน้องรักยิ้มคุณสนธยา คุณกรณ์สวัสดีนะคะ คุณอุ้ยอ้ายแวะมาหาพี่เฟื่องค่ะขอบพระคุณค่ะคุณอุ้ยอ้ายพี่กรณ์ค่ะ น้องรักยิ้มเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะค่ะ คุณอุ้ยอ้ายนะคะแอดรักยิ้มนะคะนี่นะคะ น้องรักยิ้มพี่กรณ์นะคะ น้องรักยิ้มพี่อุ้ยอ้ายนะคะ
กินอย่างแรกได้หอย
คุณอีทนะคะ ขอบพระคุณค่ะหัวใจพลังบวกนะคะ คุณสนธยาเมื่อกี้ตามลงไป วังเยี่ยมแล้วแต่ต้องกลับมาให้กำลังใจคนที่ทำงานอยู่
หลายอย่างเลย กินสูตรเจ้าของสวน
ที่บ้านด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะนี่นะคะ ขอบพระคุณคุณสนธยานะคะ น้องรักยิ้มสวัสดีค่ะ คุณอีทนะคะ
เจ๊ข้าของ
หมวกทาง
คุณกรณ์ครับผมครับตื่นสายนะคะ
ตลาด
แกงพะแนงข้าวหมู
น้องรักยิ้มพี่กรณ์ตื่นสายนี่น้องรักยิ้มช่วยกันดันดัน
เอ้ยไปส่วนแล้วเราจะไปย่ามไหนน่ะนะแล้วนั่น
นั่งเลยพี่
ดันดันสองร้อยไลค์นะคะ
ไปแค่
ขอบพระคุณค่ะ
เอาคนบนท่านอาบน้ำเนาะ
พี่ฟ้าพี่เฟื่องถ้าบอกใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเอาไข่เค็ม
เอาเราไปเปลี่ยนสายไฟ จะไม่นั่นเสด็จเราจะเบาเฮงเด้อเราจะได้ยิน
ให้มาเอา ด้วย YouTube ค่ะ ยังไม่มีใครมานะ
แล้ว
ลีลาอยู่หันน่ะย่ามน่ะ
คะนี่นะคะ ค่ะขอบคุณ
จักสิไปย่ามไหน
กินข้าวก็บ่ทันได้แล้ว
สงกรานต์ดูให้ทุกคลิปค่ะ
เออ
ดูโฆษณาให้ขอบพระคุณค่ะ คุณกรณ์ขอบพระคุณคุณอีทนะคะ สวัสดีครับคุณลักยิ้มกดติดตามให้ลักยิ้มให้แล้วนะ
มามามา
มาแม่มาแม่
คะผม น้องลักยิ้มขอบคุณนะคะ
แม่พอมา
คุณ
น้ำ
นี่นะคะ คุณซันสวัสดีนะคะนี่นะคะ นี่ก็จะมีน้องแมงทับพลูอยู่ด้วยนะคะ
นั่นสิน่าไปพุ่นไหม
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวช่วยช่างตั้มนะคะ
จิ้มจิ้มเหรอ
เป็นยังไงเลยกลับมาบ้าน
แอดก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ช่วยหยิบจับอะไรนะเพราะว่าแอดไม่ถนัดเนาะแต่ว่า
หรือว่าก้ามันจะเลี้ยงจุกวะ
โอ้ยจะได้
แอดก็จะช่วย
นี่เนี่ยก็แซ่บด้วยเนาะ
เตรียมที่เลิกไอ้สิมาแล้วถ้าลมให้พระเจ้าไปเนาะ
ไม่ได้น้ำซื้อมาสักสองโลก็ไม่ต้องเหมือนหลาย
บ่ดอกทางหนูบ่ได้กินว่ะ
เฮ็ดสูกันเนาะ
จุจุ
เออ
จุจุนี่ก็คือว่าอย่าพูด
หยาบ ไม่ใช่
ผมเป็นใครตั้งเป็นคนจุจุ ผมเห็นแวบๆอยู่ไม่รู้ใครตั้ง
จุจุเหรอ
อ๋อใจเย็นใจเย็น
ใจมาไหมวันนี้
มา แต่ผมก็ไม่เกี่ยวข้าว
บอก ที่เหี่ยว
ว่านพากันวางแผนเดี๋ยวย้อนข่อยใส่กล่องเที่ยงมาสั่นว่าข่อยบันลืมไปรับพระเจ้าซาบัดนี้บ่ได้ย้อนหัดข่อย
แล้วไม่เหลือสิ
แล้วไปเทศพื้นในยุ่งเงินปูนเด้
หมายถึงตอนแรกแล้วเนี่ย
ว่าแล้วสิข้างบ่ฮู้ว่าแล้วสิข้างได้บ่ข้างนี่แหละคือประเด็น ยังอยู่นี่มื้ออื่นกัน ไปกับแม่จำลองสบาย มื้อแม่จำลองไปศาล
มีคนหนึ่งคอมเมนต์มาในกล่องเดี๋ยวลุงลงคลิปเร็วเร็วบอกความ
หนุกเนี่ย
ตกใจลุงเว้ยอ่านคอมเมนต์นี่ตกใจเลย
เมื่อคืนนะที่ลุงไปหลอกนายโพธินะเนี่ย นายโพธิได้ตั้งหลายพัน
โอ้ ตามหามาเป็นปีแล้วที่ไหนได้มาเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นลุงมนเหรอ
หลบเลยสิ
ลุงมน
ที่สาวเปล่า
เลขลุงแน่
เอาแม่นี่เริ่ม นี่
ไก่ทอด
ต้องฟังไหนมา คือหลายแบบ
ซื้อมาที่ว่ากับข้าวกับกับปลาสมะที่คืนมาเลย
ถึงรีบหนีจะไป
ขึ้นไปนะ เส้นไหวมันได้
น้ำตาลเป็นไง
มันน่าจะเกี่ยวข้าวแบบออกเข้ามาหาตัวเองเนาะ
โอ้ยม่วนจะนี้อย่างนี้เนาะ
อืม
หมดเลยบอก
เส้นไหวกันเด้อ
ถ้าเอาแบบเนี้ยมันจะไม่
เข้าแขนหมดเลย
เอาออกข้างๆเนี่ยมันจะไม่เป็นไร
หมดเลย
นอนแบบนี้ เหรอ
มีกินเนาะ กิน มันไม่มีแล้ว
ซื้อมาแล้ว
มันไม่มีมันไม่มีเนื้อมีหนังแล้ว
ข้างนอกข้างนอกนี่ด้วยนะ
สามใบก็มีสอง
ความสะอาดด้วย
ฉันได้หนึ่ง
ร่วมกันไม่ได้สื่อ
ฮะ
ไม่ได้หน่วยครับรถมือนะก็ได้ ไม่หน่วยพวกไม่ได้กับซื้อนี่ ไม่หน่วยกับไม่ นี่ ตัวป้าตอนนี้ป้าฟันป้าซื้อป้าซื้อทะเบียนรถ
เลขง่ายให้ ตีเลขง่ายเป็นนาที
ที่บนสุดเลย
คุณก็ตีล้อรถน้ำเน็ตตี
พวกอะไรกับ นะ
แต่ถ้าศูนย์มันมีหลาย
ล้อนะ
มันบอกนะเชื่อได้สิ
แล้ว
เออตีล้อรถน้ำเลี้ยงล้อ โอ้ยเนาะ
ฝันเห็นรถป้านายอยู่ซีใส่ทะเบียนรถเจ้าของเนี่ยเนาะ
เออ
ซื้อไปแล้วไง
งวดงวดออกสามแปดนะเขาอันนั้นเพิ่นไปเที่ยววัดพระธาตุเขาบอกให้ถอดรองเท้าก็เห็นเลยเฮ้ยรองเท้ามึงสวยเลยมึงซื้อใหม่ตอนไหนวะ
อันนี้อันนี้ต้อง
ฟ้านี่แม่ไปไหนวะ
เบอร์อะไรสามแปดนี่สามแปดแน่นอน
เรียน
โอ้ยคนมันถือ
อ๋อเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยววันที่หนึ่งบอก
วัดถึงสองตัวเนี่ยออกสามแปดเลย
สองใบ
อ๋อ
มาทำมา
ไม่หน่อยใช่
อันนี้ทำที่ไหน โอ้ยเมือง
ใช่
แต่คิวนี่มัน อ่าทุ่งอ่ะอ่าใต้ใต้
ไป ไปใส่แป้งผิดไอ้มันกรอบอยู่เมื่อ
ไม่ใช่
บอกกลับบอก
วานน่ะ
ตอนนี้ก็พอแห้งแล้วจะเอากลับอีกก็จะไปกินแกบซะบอก
มันชื้น
จบสองสี่
ป้าไปทำคอนเทนต์
แล้วตัวนี้มันก่อนนึงเลย
ตีเครื่องทำไม่ให้ดีกว่าปะ
แต่เพื่อนนั่นแหละ
นี่มันกี่ใบ
เอาไว้เส้นหนึ่งมันเป็นเส้น
ห้าใบได้หน่อย
บอบอบอด้วยบอบอ
เช้าเช้าพี่ไม่อาบน้ำหรอกเพราะมันหนาว
เพื่อนเนาะ แต่เรื่องอายุได้ตัวนึง
สายที่อาบ ดำนู่นนี่นั่นก่อน ถ้าไม่ได้ไปเกี่ยวถ้าไม่ไปเกี่ยวข้าวนี่จะไม่อาบใช่
เจ็ดสองก็คือ
ไข่เค็ม
ไหม
เราพันหนึ่งหน่อยหน่อย
ไข่เค็มชายา
ทุก ทุกปี ทุกปีวันเกิดลูกสาวข่อย
ไม่ก็ไม่มีเนาะ
มันสิไปสั่นเซียมซี่แล้วมันสิออก เลขนี่แหละ
แม่นบอก
ทุกปีเลยปีที่
เพราะว่ารถ
เบอร์รถเจ้าอยู่
แล้วมันก็ปีที่แล้วก็ถือ
ไอซีดไอซีดหนูเข่าเซยได้เมื่อคืนนี่พอมาต่อยกับพี่ออฟอ่ะ
เนี่ย ล้างให้แจ่มเลยว่างั้น
เด็ก
อ่า
ก็ต้อง
ไปเอิญมันน่ะนะเข่าเซย
แอลหนู นี่ไหม
เดี๋ยวอะไรมากินตอนเที่ยงเนาะ
มีไอเนี่ย
นี่แหละลูกสาวไปสั่นเซียมซี่อยู่ไอ้นี่ละวัด
มดเต็มเลยเนี่ยพี่เฟื่อง ระวังมันกัดเอานะ
ไอ้ไข่
เนี่ยมด
เท่าไหร่ก่อน
พันเลยนะเนี่ย
โอ้เกินไป ขายสามสิบเถอะ ถ้างวดรถกันสิเบิดแล้วไหม
เฮ็ดให้มันราคามันเต็มเป็นประตูเลยเป้ไว้เห็นต้มเห็นปากเห็นเบากัน เออ
ลุงวนใส่ใส่ฝากมาให้หนูลอตเตอรี่มา
ของข่อยก็จะฝากมาให้กับว่าให้ไหม
ตัวเมื่อนั่นละ เออ
ตั้งกล้องพี่แดง
เอา
มันก็ดีแต่ว่า
พี่แดงเป็นผู้ชายช่วยหยิบช่วยจับ
หน้าตาก็สดชื่น
ช่วยจับอะไรผมจะมาอ่านคอมเมนต์ให้นะ งานที่ถนัดที่สุด
โอ้ยคิดยกเป็นร้อยอยู่
พี่แดงตั้งกล้องตรงนี้ก็ได้
เอามันมานี่
ผมแค่อ่านคอมเมนต์ก็โอเคแล้วอันนี้ของใครเนี่ย
ของหนู
ฮะ
เอามาเตะมันหมด
ผมมองไม่เห็นเลยโอ้โหทำไมมันมืดจังวะ
ปล่อยฝันมาทางนี้
มันไม่มืดยังไงเนาะมันแสงมันสะท้อน
ขับรถไป
แสงมัน
สวัสดีนะครับยี่สิบเจ็ดคนนี่นะฮะ อ่าใครเอ่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กินใบฝรั่งดีมากเลย
ใบฝรั่ง
ไม่กินแล้วมันเหมือนแบบมันให้มันสั่ง
อ๋อ กินเยอะๆเลยใบฝรั่งเขาไม่หมดหรอก อ๋อเหรอ กินไปเยอะๆเนี่ยเขาจะหาว่าหนอนกินหมดแล้วเนี่ย
แต่มันกินไม่แค่มันก็ขมนะ
อ๋อ
ที่ จาก ผมมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ
พี่แดงโอ้โหมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ฮะ มาแอบอยู่ตามช่องนะตามมุมเนี่ยอยู่ช่องแล้วก็ตามมุมด้วยนะเนี่ยเนาะ
นี่รอบเลย
นี่กินข้าวเช้ากันหรือยังเนี่ย
ใครกินแล้ว
อ่า อ่าแอดมินนะแอดมินพี่เฟื่องอ่ะกินข้าวหรือยัง
อะไรนะ
ตั้งตั้งทำงานจะใส่หมวกด้วยบอก ตั้งตั้งทำงานไม่ได้ใส่หมวกใช่หรอ บอดี้แล้วอ่ะ
อะไรนะป้า
ไปขับรถ เอาเที่ยวเยอะละปะซ่าบ่
คุณสนธยานะครับนะพี่แดงขึ้นไลฟ์หรือเปล่ายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยเนาะ พี่แดงกินข้าวยัง อ๋อกินแล้วนะกินแล้วก็มานี่นะคุณกรณ์สวัสดีพี่แดงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามานี่นะช่อง แหมทำจากกับช่องของเราเนาะ
พยายามหลีกเลี่ยงให้ตัวนั้นนะ
หาไม่เจอค่ะนะครับคุณสนธยา
ให้มันหัวขวนเขาทำไมพากันยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
โหแดดร้อนนะวันนี้เนาะข้างนอกจะแดดร้อนนิดนึงนะ
หลีกเลี่ยงเลี่ยง
อ่า ข้างนอกก็จะแดดร้อนนิดหน่อยนะนี่นะ
ฮะ
คุณประภาดาน้องใบบัว
ไข่เค็ม
สวัสดีค่ะนะ
ไข่เค็ม
โอ้แต่มันลวดโอ้อันนี้
อืม
เดี๋ยวละเดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวถ่ายก่อน วันนี้มาปลูกกระเบื้องเนาะ เออข่อยก็ว่า มันบ่แล้วเลยเนาะ
เฮ็ดเลยจังว่า
อ๋อ มันปูถึงตรงนี้
น้องเตี้ยมาไหมครับ
เฮ็ดเลยจังว่าบ่แล้ว
ไม่มาหรอกน้องเตี้ยขี้เกียจมันมันร้อนมันนอนอยู่ในสวนยางนู่น
เราก็ ลืมสังเกตว่าปูกระเบื้องหมดแล้ว ไม่ได้สังเกตนะเอฟ
นะแอบมานะ
ซี
มันมองไม่ทันเห็น
เอ้าถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้เลยว่าปูปูกระเบื้องไม่เสร็จ
มันกำลังหลับอยู่
วันนี้
กลางคืนไม่ค่อยอยู่อะช่วงนี้มันพักผ่อนไปหา
ครับ
เที่ยวที่ไหนไม่รู้นะ อ่ะนี่นะ
ขอลาป่วยแขนไม่มีแรง แขนลอยอีกครั้งหนึ่ง
คุณ ออปโป้นะครับ มามอบหัวใจสามดวงนะครับให้คุณออปโป้นะอ่า
ดวงใจสามดวงอีกไหมพี่แดง
<laughs>
<laughs> ดวงใจมาสามดวง
เขามอบมอบ มอบหัวใจมาสามดวงหัวใจสีแดงด้วยนี่นะ นี่อ่านคอมเมนต์ให้เขานั่นเนี่ย
มันเนียนนี่เลยเนาะ
พี่แดงมานี่เลย
อะไรอ่ะ
อ่ะแม่ดูที่ปูนนะ
ผมอ่านคอมเมนต์ให้อยู่เนี่ย พี่เฟื่อง อ่านคอมเมนต์ให้อยู่เนี่ยเห็นไหมน่ะ
มานี่เลยพี่แดง
คนคนขึ้นต้องสองร้อยสี่สิบนู่นน่ะ
มีตะปู
เข้ามาดู
เวอร์
ฮะ อ้าว
นะเจ้าพระยา นี่สองที่
อ่ะนี่นะครับคุณออปโป้คุณวิภาวีนี่
ต่อ อันเดิมมันปู
ระดับล้าน
ตรงนั้นแหละเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะเอฟ
ว่า
ซี อันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะ
อืม
โอ้ต้นไม้ต้นนี้ไม่ต้องรดเนาะมันเบ่งบานตลอด ดอกซากุระเรา นี่ตามมาปูกระเบื้องนะวันนี้
แค่จอบก็หนักแล้ว
โอ้ยพรุ่งนี้หวยออกนี่หว่าเต็มแผงไปเลยขายหมดไปเนี่ย
วันนี้วันอะไรวะพรุ่งนี้หวยออกแล้ว โอ้สิบห้าไวขนาด
ถ้าไม่หมดก็แจกไปบ้างก็ได้นะ
ไม่จ้างกับตันทำ
อ่าแจกไปบ้างก็ได้ ถ้าไม่หมดอ่ะ พี่แดง
เออไม่เป็นไร
อะไรอพี่เฟื่องเขาไม่เป็นหรอกเขาจะดีใจสุดๆนะแล้วเขาจะเลี้ยงทุกอย่างเลยนะเนี่ยพี่เฟื่องแกบอกว่าแกจะเลี้ยงเนาะ
พี่พี่แดพี่แดงเวอร์
อ่า อ่ะอะไรเห็นไหม
พี่แดงเวอร์ โอ้โหไม่ดูให้เลยนี่
อ้าว ผมจะไปรู้ว่าผมมองไม่เห็น